โรงเรียนดอนกลอยโนนชาดพิลาศอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการนิเทศติดตาม การขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดี มีความสุข สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา ปีการศึกษา 2568 ด้วยความยินดียิ่งครับ โรงเรียนดอนกลอยโนนชาดพิลาศอุปถัมภ์ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 บ้านโนนชาด ตำบลหนองอีเฒ่า อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 56 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 7 คน 1 นางกนกวรรณ ประจง ผู้อำนวยการโรงเรียน 2 นางสาวอุไรวรรณ ผาสุขเลิศ ครูประจำชั้น ประถมศึกษาปีที่ 1 และ 2 3 นางสาวอาทิตยา สายเนตร ครูประจำชั้น อนุบาลปีที่ 2 และ 3 4 นางสาววัชรา โคตบุตรดา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และ 4 5 นายวชิรวิทย์ ชัยคำมิ่ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 6 นางสาวสายสกุล พิมพ์ชอุ่ม ธุรการโรงเรียน 7 นายยุทธชัย เหล่าชัยยง นักการภารโรง การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ตามนโยบายเรียนดี มีความสุขในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนดอนกลอยโนนชาดพิลาศอุปถัมภ์ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนดอนกลอยโนนชาดพิลาศอุปถัมภ์ มีการจัดระบบบริหารงานบุคคล ด้านที่ 4 ด้านบริหารงานทั่วไป โรงเรียนดอนกลอยโนนชาดพิลาศอุปถัมภ์ มีการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ ด้านที่ 5 โครงการพิเศษ ตามนโยบายสพฐ สุขาดี มีความสุข ห้องน้ำ ห้องส้วมมีความสะอาดปลอดภัย มีอุปกรณ์ครบ อุปกรณ์ใช้งานมีครบ และปลอดภัย อุปกรณ์มีความเหมาะสมกับเพศ และวัย มีแสงสว่างเพียงพอและปลอดภัย มีความสะอาดพร้อมใช้งาน ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณครับ